เป็นไงบ้างครับพี่พีวันนี้งานวันนี้
ก็เริ่มได้ดีครับงานแรก
นะเปิดตัวได้ดี
เปิดตัวได้ดี
ซาวแน่น
อุ้ยวันนี้ได้นะเราแน่นเลย
ซาวแน่น feel ดี นะ เฮ้ยขาขาดใครไปอ่ะ
ขาดสิริกับออม
เฮ้ยเราลืมเลยเวลาขาดคนเราลืมบอกเลยตลอดเลยขาดใครนะ
แต่รู้สึกเหมือนไม่ขาดนะประเด็นอ่ะ
<laughs>
ยิงยิงรู้สึกว่าต้องการสองคนนั้นอยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
สองคนนั้นยังจำเป็นอยู่ไหม
อุ้ยแต่พูดตรงนะหนูต้องการสิริ เพราะว่าแบบเป่าเป่าคนเดียวมันเหมือนแบบไม่มีเวลาเราพักใช่ไหมไม่มีคนมารองรับอีกอ่ะเออมันต้องสลับกันอ่ะ
<laughs> เหนื่อยนะไม่มีใคร support อ๋อมันจะหลงเหลงไปอ๋อ
แต่แซกแซกขึ้นงัดได้ยินอยู่
แต่แต่ออมนี่ไม่ต้องมาแล้วนะเอาสิริเอาสิริอย่างเดียว
แรงเลย
น้อง
<laughs> เดี๋ยวเอฟซี
น้องไม่ดูคลิปหรอก
ออมถล่ม
เซฟออม
อยากให้ออมเหนื่อยออมมาถ่ายคลิปอย่างเดียวเงี้ยเหรอ
เออ เป็นไงพี่กั้งงานวันนี้
ก็สุดอยู่ค่ะ
ฮะ
สุด
สุดอ๋อสุดแล้วสุดแล้วปล่อยปล่อยของหมดหมดยัง
ยังยังยังไม่หมด
ยังเหรอโอ้โหนี่ยังไม่หมดอีกเลย
ร้อนร้อนวันนี้ร้อนแต่ว่า
โอ้อากาศร้อนแห่สาย
ที่ที่แคบที่แคบ
ยังยังไม่เออที่แคบ
ครูว่าถ้าไปวัดบางกระเจ็ดนี่จะตับแตกยิ่งกว่านี้
โอ้ยอุ้ยโว้ยเจ็ดนี่
เพราะว่านี่เขายังมีร่มไม้อยู่นะ
เพราะว่าโบสถ์โบสถ์เขากว้างแล้วก็แบบเป็นสีทองอะสะท้อนแสงแดดมันมาก
ตอนนั้นเราแห่เช้าอยู่ใช่ไหม
ใช่
สายไปแห่เก้าโมง
แต่เกิดกระถินก็โอ้โห
ถ้าไปกฐินน่าจะแห่สายกว่าอีก
เรียบร้อย
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
งั้นอีโม่งแล้วกันจำหนูไม่ได้แล้วนะ
เออ โอ้โอ้
ใส่เป็นอีโม่ง
เป็นไงบ้างโอ้วันนี้
ก็เต็มที่เลยครับ
เออ ปล่อยปล่อยหมดยัง
หมดแล้ว
ปล่อยของหมดแล้ว
ครับ
เออ
เอ้ย
เฮ้ยไม้ยังไม่หักแสดงว่ายังไม่หมด
ตอนแรกจะเอากองแตกมันไม่แตกมันหนัก
<laughs> ใจเย็น
โอเคสำหรับต่อเพลงใหม่นะแบบไม่ไม่ต้องฟรีเยอะ
อ่าใช่ลื่นเลยแหละลื่นเลย
ยังมีหันหน้าไปมองกันอยู่โอเค
ไม่เป็นไรไม่ไม่นิดหน่อย
ได้นี่แหละอย่างนี้
เรื่องเล็กเลยแหละแค่นี้
อย่างนี้แหละ
ก็ส่งซิกไงก็หันหน้าไปมองเออ
ดนตรีสดดนตรีสด
อ่าตรง
ขนาดรถแห่เขายังพูดกันเลยอะรถแห่เขาพูดกัน
ไม่ได้ไม่เอาไหมเอาไหม ไม่นี่
รถแห่เขาเขียนในนี้เขาเขียนบอร์ดเขียนบนบอร์ดเหมือนเราเหมือนเราเวลาซ้อมอ่ะเราจะดูกระดาน
ดูกระดาน
รถแห่เขามีกระดานเขียน ของเราถ้ามีกระดานเขียนนี่ก็เกะกะเลย <laughs> เอาสคริปต์ดีกว่าถูกต้องแล้ว
ระวังขู่รถเขานะ
อะไร
เออ เป็นไงลูก
ข้างข้างมือพี่
ไม่กองโดน
เฮ้ยโดนอีแปะพาดหน้า
หนู
เลยโอ้หน้าแดงเลย
มันโดนตรงนี้โดนตรงนี้ไม่ได้โดนตรง
นี่ดูดูหน้าผากดิกลางหน้าผากเลย
เฮ้ยพระให้โอวาทมาปะเนี่ย
ไหนไหนไหนมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพดิ
น้องๆเขาอยู่
พี่เพลงผิดพี่เพลงผิดพี่เพลงผิด
ตัวตัวเล็กเกินนะพี่เขามองไม่เห็นนะ เออต้องรีบกินข้าวให้โตเร็วๆแล้วเนี่ย
กูยังโตไม่พออีกเหรอ
เออวันนี้ตื่นทันไหมลูก
ตื่นทันค่ะ
ตื่นทันเนาะเออ
ทันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องตื่นเช้ากว่านี้นะ อาทิตย์หน้านัดตีห้า ตีห้าหรือเปล่ามันไปไกลนอกจากตีสี่กว่า
น่าจะตีสี่กว่าเพราะอาบหาทองใช่ไหม
อืมไป เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลองคำนวณทางดูก่อนไม่แน่ใจคุณไม่อยากเผื่อเวลาเยอะเดี๋ยวพอตื่นสายแล้วแบบมันเหนื่อย
โอ้ย
อืม โอ้ลืมสัมภาษณ์พี่เพลงพี่เพลงเป็นไงครับงานนี้ปล่อยของหมดยัง
ยังครับ
ยังเหรอแต่ว่าปล่อยไม้กลองเต็มเต็มหน้าน้องจิ๋ว
เต็มเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อย งานหน้าเราก็ต้องไปยืนเขาข้างข้างเขาอีกเหมือนเดิมเราก็ต้องใส่หมวกกันน็อก <laughs> งานนี้เจ้าอาวาสเป็น เอฟ ซี ปฐมอินดี้นะ
พูดพูดถึงตลอด
ฝากให้ตลอด
เจ้าอาวาสโปรโมทน่าดูขอบพระคุณเจ้าอาวาสมากครับผม
โปรโมทแบบยาวมากครับ
นะครูโมขออภัยคุณหมู ไม่รู้จักชื่อนะขออภัยนะครับ นะแต่คุณหน้าคุณตาท่านดีนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดสะพานสี่ เป็นไงลูกวันนี้โอ้ยฝีมือตีฉิ่งแจ๋วเลยอ่ะ
ค่ะ
เออเขาเรียกควบสองตำแหน่ง
ขอบคุณค่ะ
อ่าควบสองตำแหน่ง
ค่ะ
มือฉิ่งกับมืออะไรนะ
มือชิงกับมือคีย์บอร์ดค่ะ
มือฉิ่งกับมือคีย์บอร์ดโอ้โหสุดยอด ดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปถามอีกคนหนึ่งความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้จับโทรศัพท์ตลอด เอ้ยคุณทำไมมีที่ล็อกล็อกโทรศัพท์ทำไม ทำไมไม่ล็อกไปถือทำไม
แสงมันเข้ามันมองไม่ค่อยเห็นค่ะ
แสงมันเข้าอ๋อทีหลังก็สร้างนวัตกรรมอะไรทุกอย่างที่มันบังแสงนะเออเราคิดเอาเองแอมคิดเอาเอง เหมือนเหมือนไอ จอมอนิเตอร์ของกองถ่ายอ่ะที่เขาหาที่บังแสงมันอ่ะ โอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับก่อนนะวันนี้รถกูจอดขวางทางเขาอยู่กูกลับก่อนนะ <laughs> ว่าแล้วเนี่ยครูครูเลงไว้แล้วแหละเวลาออกเราจะต้องต้องได้เปิดไอ เชือกฟางออก เราไม่กล้าเอาของขึ้นเลยทีนี้ เดี๋ยวต้องต้องให้ไอต้องให้หญิงกับแก้มเกตมายืนขวางเนี่ยเอาหน้ารับเผื่อมีอะไรหล่นออกมาจะได้โดนหน้าก่อนโดนรถเขา เราสวยเหรอ เหรอนึกว่าเราสวยแหม
ติดตามภาพได้ใน ไอ จี นะคะ K A E M underscore W N N ค่ะ
ครับผม
เรื่องราวหายอ่ะ
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะแพ็ครถขึ้นของกันครับพี่กั้ง
เฮ้ยแพ็คของขึ้นรถเฮ้ยถูกแล้ว
แท็กเออถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว นะตอนนี้ก็ เมื่อกี้เล่าอะไรไปมั่งวะเนี่ยนี่แหละปัญหาของการลืมกดถ่ายเงี้ย
อ่า พี่เพลงข้างบนหนาวไหมครับ
เออพี่เพลงตอนนี้ตอนนี้พี่เพลงทำหน้าที่แทนชัยโอนะครับเพราะว่าชัยโอไม่ไหวชัยโอเป็นไข้นะครับ ไม่รู้ติดโควิดป่ะ
เฮ้ย
ไม่น่าหรอก
ไม่น่า
เฮ้ยแต่ไม่แน่ไม่แน่มันมันไปเที่ยวมันไปเตะบอลบ่อย
อ่ะฟักไข่
เออใช่ไหมไปบ้านสาวบ่อยเนี่ยเออฮะไอไอพวกนี้อยู่กับที่ไม่เป็น
ระยะฟักไข่
เออชอบชอบแลดไปทั่ว ไอเพลงพาไป ไปด้วยกันไหมเหรอ
บ้านน้ำท่วมไปไม่ได้
<laughs> อ๋อ อันนี้บ้านน้ำท่วมไปไหนไม่ได้นะครับเวลาฝนตกนี่ถ้าเกิดซ้อมอยู่ดีๆนี่ถ้าฝนตกนี่ต้องขอตัวกลับบ้านแล้วนี่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันนะครับ
ฮัลโหลกลับเลยฮัลโหลค่ะกลับกลับค่ะไม่ได้ใกล้ค่ะบ้านติด
ตอนนี้วิทย์ออกหมดยัง
ออกหมดแล้ว
<laughs>
ถ้าไม่ออกก็ไม่น่าจะได้นอนแล้วค่ะ
แล้วที่นอนที่นอนโต๊ะตู้เตียงอะไร
ของหนูไม่ไม่เปียกเพราะว่ารู้ว่าเวลาน้ำท่วมมันต้องเตรียมอะไรไว้ก่อน
อ๋อแล้วแล้วคิดว่ามีทางแก้ไหม
คิดว่ามีค่ะมันต้องมันต้องก่อปูนขึ้นมาอีกเดี๋ยวรอพ่อก่อ
อืมแต่ว่าเราก็คือทำทางทางระบายน้ำออกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ค่ะมันใช่ค่ะ
มันติดบ้านคนอื่น อืม
ถ้าสมมติว่าระบายออกไปทางนี้ก็บ้านคนนี้ก็ท่วมออกไปทางนี้บ้านคนนี้ก็ท่วมเพราะว่าบ้านเราอยู่ใจกลาง
ไง อ๋อ
เป็นหลุม
เป็นหลุมบ้านอยู่ในหลุม
ย้ายบ้านเลยย้ายบ้านเลย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวจะหา
บ้านอยู่ในหลุม
โฉนดที่ดินมาเข้าได้นะคะ
ไม่ได้ถ้าถ้าอยากได้ที่นะอ่านั่นน่ะไอ้สองแปดห้าเอ้ยหงหงทองที่เขาให้มาน่ะไปโกงสักสักคนละแก้วได้ที่แน่นอน
คนละที่
เออนั่งยาวเลย
คนละที่ค่ะ
เออ อ่าตอนนี้พี่เพลงทำหน้าที่แทนชัยโอนะครับนะเพราะว่าชัยโอขึ้นไม่ไหวนะครับ ชัยโอไปขึ้นเสามาแล้วเลยขึ้นหลังคาไม่ไหวครับผม โอ้ เสียเลย อ่าอ่าหยอกหยอกโอเป็นไข้โอเป็นไข้พี่เพลงก็เลยทำหน้าที่แพ็คของนะครับของเรามีมือดีหลายคนนะครับถึงพี่เพลงไม่อยู่เราก็มีมีช้างมีตะวันนะครับเราทำได้หมดแทนถ้าเกิดคนอื่นไม่อยู่ก็พัดเนี่ยตัวเลือกสุดท้าย แล้วกว่ากว่าจะถึงคิวไอพัดก็คงแบบคงไม่ได้รับงานแล้ววันนั้น <laughs> อ่ามาดู รถไอติมเวอร์ชันใหม่นะครับอันนี้อันนี้คุณหมูเพิ่ง modify มานะครับ modify มาก็ อ่าจริงๆก็โมมาหลายวันแล้วสามสี่วันแล้วนะครับอ่าปกติจะเป็นล้อเนี่ยล้อเลื่อนล้อเลื่อนเข้ามาเวลาที่เราแห่บนรถเราก็จะเลื่อนเข้ามาพับติดกันเพื่อให้คนนั่งหันหน้าออกได้ นะทีนี้มันจะมีพื้นที่มี space สำหรับการการเล่นแหละแต่ถ้าหันหน้าเข้าแบบนี้มันเล่นไม่ได้นะครับนะพวกอะไรมันจะหันหน้าเข้ามาแล้วมันเกะกะกันหมดเลย นะทีนี้เราก็อ่าล้อล้อมันหนักคุณหมูก็เลยเอาล้อออกแล้วก็ใช้วิธียึดติดแทน แต่ก็ยังเอาออกได้อยู่นะครับแค่เราถอดน็อตตัวนี้แล้วก็เลื่อนเลื่อนออกมาประกบกัน ประกบกันตรงนี้ปั๊บจะหันหันหลังชนกันเล่นได้เล่นบนรถได้นะครับ อ่าตอนนี้ตัดเหล็กออกหมดแล้วนะมันหนักเกิน ตัดออกก็ประมาณอุ้ย หลายสิบโลนะครับเพราะว่าเหล็กเหล็กเหล็กก็เลยเหล็กฉากอันนี้มันหนัก ผมก็เลยตัดออกแล้วก็เอาล้อออกไปอีก นะอันไหนที่ไม่จำเป็นเราจะล้อออกหมดเลยนะนะเพราะว่าเวลายกก็มันหนักเนาะ แต่ตอนนี้ก็เสียวๆอยู่ว่าเราเราเอาไอ้ที่ค้ำตรงกลางเอาที่ค้ำตรงกลางเก้าอี้ออกไปแล้วนะว่าที่มันจะมันจะแอ่นหรือมันจะหักหรือเปล่านะก็ลุ้นอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเชื่อมเหล็กที่ที่มาทำขาไอ้นี่อยู่นะครับ มาทำขาที่มันสามารถยกได้โดยไม่ต้องใช้ไม่ใช้แรงคนน่ะก็คือใช้วิน ใช้เป็นลอกยกเลยยอกลอกจับกระเสาสี่เสานะครับ แล้วก็ยกนะแต่ว่าปัญหาคือคุณหมูกำลังหัดเชื่อมอยู่นะครับนะก็เชื่อมไปเสร็จไปแล้วแหละเชื่อมเสร็จไปแล้วกำลังจะได้ใช้งานอยู่ ปรากฏว่าเช้ามามันหักมันหลุดออกจากกันหมดเลยนะก็คือเชื่อมไม่อยู่นะครับมีแต่ขี้อะไรนะขี้ขี้เหล็กอะ ขี้เหล็กเขาเรียกฟลักหรือเปล่ามีแต่ฟลักติดนะเหล็กไม่ติดกันเลยนะครับ นะก็เพิ่งจะหัดเชื่อมนะครับนะเราเราไม่เคยเรียนไม่เคยมีใครสอนเราก็หัดไปเรื่อยๆแต่ว่าอ่าเราเริ่มเริ่มต้นด้วยการจับงานยากเลยมันก็เลยไม่สำเร็จนะ อ่าแต่คุณหมูก็เชื่อมสำเร็จไปแล้วไอ้ไอ้ที่นั่งนะครับที่นั่งเนี่ยคุณหมูเชื่อมเชื่อมเองนะทำเรียบร้อยไปแล้ว แต่ว่าพอเราไปเชื่อมล้อติดอันนั้นมันทำไม่ได้ เอ้ยหาอะไรกินก่อนไหม หาอะไรกินก่อนไหม
กินค่ะอยากกิน
ป่ะป่ะสักสิบห้านาทีเนาะ ไปหาอะไรกินกันไป
ก๋วยเตี๋ยวไปกินด้วยกันมั้ยเดี๋ยวจะไม่อยากทานยารถไง
ระวังหน่อยเด้ออย่าไปหาเบียดกับชาวบ้านเด้ออันไหนห่างได้ห่าง
กินไม่หมดเลยอ่ะครูจะให้ไปหา
เหมือนฟันใช่ไหมคะ
อะไร
เหมือนฟัน
เปล่าค่ะ
ทำไมปากบวมอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เป่าเยอะ
โดนแตนต่อยมาเหรอ
เขาทุ่ม
อ๋อครูครูว่าไอเนี่ยครูว่าไอไอเทปอะ
มันดันไหมคะ
เทปมันมันดึง มันดึงขึ้นไปแบบนี้ มันก็เลยเหมือนปากเจอเซ็กซี่เซ็กซี่
เซ็กซี่อะคะหนูหนูหนูไม่ต้องไปฉีดหนูก็
อัมพัชราพร
เออครูใช่พูดถึงอ้ำหนูนึกถึงพี่อ้ำมีเม้นต์หนึ่งอ่ะหนูไม่คิดว่าเขาจะทันรุ่นพี่อ้ำเลยนะครูเขาบอกว่าอะไรคนที่แตรวงอ่ะหายใช่ไหมคะแล้วก็แบบมีเขาเขาเรียกชื่ออ้ำเอ่ออ้ำแซกโซโฟน
อ๋อคอมเมนต์เมื่อล่าสุดเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยเขาไปอ่านด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อู้เจ๋งว่ะหญิงหญิงหญิงเนี่ยใส่ใจต่อวงเรามากเลย
หนูก็อ่านค่ะ
หนูก็อ่าน
ปาค่ะเลื่อนหาคลิปอื่นแล้วมันไปเห็นพอดี
อ๋อ
แบบเขายังทันอยู่อ่ะครูคือแบบ
เออเออเออแจ๋วแจ๋ว
แสดงว่าเขาติดตามนานแล้ว
นะขอบพระคุณมากๆนะครับที่ ติดตามให้กำลังใจเรามาตลอดเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณไหว้งามๆไหว้งามๆกราบสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
หิวน้ำอ่ะ
ไหว้ไหว้เสร็จแล้วหัวโขกดิทาเลย
ไปกินน้ำกัน
ไปดิค่ะแจ๋ว
แล้วน้
ไปไปสักสิบห้านาทีหาอะไรกินก่อนไป
กินกินเตี๋ยวกันโทษนะ
ไป แล้วพยายามอย่าไปเบียดกับชาวบ้านชาวช่องเขานะห่างๆไว้ เอออย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยทุย <laughs> วันนี้ลงทานค่อนข้างเยอะนะครับ นะวันนี้ลงทานค่อนข้างเยอะ เป็นไงครับพี่พีตอนนี้อ่ารู้สึกว่าอ่ากินกินอิ่มนอนหลับดีไหมพี่พี
นอน ตอนนี้ไม่นอนหลับครับ ง่วง
เลย
ยังยังไม่ได้นอนนะครับ
โอ้น่ารักดีเนาะ
อ๋อ
ครับ
ถามไม่ตรงประเด็นนะเนี่ยอันนี้อันนี้ถามไม่ตรงประเด็นแล้วนะ รู้ละรู้ละ
แล้วไปแล้วไม่ไปหาอะไรกินหน่อยแล้วพี่พี
อ๋อรอรอเนี่ยครับ รอให้มันเสร็จอยู่ครับ
ว่าลงทานสวยๆมีเยอะนะ
อืม
เออจำๆนะ
อร่อยด้วย ถ้าได้ลองกินน่าจะอร่อย
เอาดีอร่อยเลยไง
อืมถ้าได้ถ้าได้กินน่าจะอร่อย
อ่า ไม่เลย
โหแล้วแล้วอยากลองไหมถ้าเกิดได้กินจริง
อืมอยากอยากแต่ต้องถามครูก่อนว่าให้เปล่า
ๆ เฮ้ยของแบบนี้ของแบบนี้
เพราะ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 เวลากินอะไรเยอะเนี่ยครูก็บอกมึง
โอ้ย
เก็บไว้บ้างไว้อย่ากินเยอะ
โอ้
ดีแล้วของแบบนี้ให้
ควรแล้วอ่ะไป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 หาอะไรกินหน่อยไปไปไป ตองได้อะไรกินครับ
ได้ก๋วยเตี๋ยวกับชาเย็นวะพี่
ใช่ค่ะ
ชาเย็นค่ะ
กินชาเย็นต้องเป็นคนเย็นชาไหม
ก็นิดนึงค่ะ
นิดหนึ่ง ถ้าเกิดเจอผู้ชายต้องทำหน้า
บึ้งตึงค่ะ
เฮ้ยเปิดแมสเปิดแมส เปิดแมส
เปิด
เป็นคนชาเย็นนิดนึง ถ้าเจอผู้ชายต้องทำหน้าแบบนี้ นี่อันนี้ชาเย็นแล้วเหรอ แก้มเกียรติได้อะไรกินลูก
ก๋วยเตี๋ยวค่ะเหมือนพี่ตอง
เนี่ยร้องเพลงวงเคลียร์สักเพลงนี้
เราไม่ได้ ได้เส้นหมี่พี่ได้
เฮ้ยไม่ได้โปรเจกต์ใหญ่เราเนี่ย big project เนี่ยแก้มเกียรติต้อง cover นะ cover แล้วเดี๋ยวให้พี่กั้งเป็นแดนเซอร์ให้
ว้าว
อ่า แดนเซอร์วงเคลียร์มีด้วยเหรอวะ
มันไม่มีค่ะมีมีแต่มือกีตาร์
เออ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะได้อาหารกินกันหมดแล้วนะครับ พี่พีได้อะไรกิน
ลูกชิ้นกับทอดมันครับ
โอ้จริงๆลงทานเยอะเนาะแต่ว่าคนเยอะมาก
คนเยอะครับ อันนี้ผมนู่นอ่ะข้างๆไอ้ตรงกินข้าวครับ
เออเมื่อกี้กูเดินไปได้ยินเอ คนที่มาแจกเขาตะโกนบอกเข้าแถวเข้าแถวเข้าคิวกูก็เลยเดินกลับเลยแสดงว่าคนแย่งกันเบียดกันมากเลย
ห่อกลับบ้าน
ร้านฮิตร้านฮิต
เออ นะเมื่อไอตอนที่เรามาเมื่อเช้าเหมือนจะไม่มีคนนะบางๆหลวมๆมา
เขารู้ที่หลังนะคะบางคนก็เพิ่งรู้แล้วก็มา
อ๋อ จริงๆเขาไม่มีป้ายงานเนาะเรามาเราไม่เจอป้ายงานแค่หน้าวัดแค่นั้นเอง คนก็เลยไม่รู้ ถ้าหลวงพ่อไม่โทรบอกเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่วัดมีงานเนี่ย <laughs> พัดได้อะไรกินพัด เออ โอเคอยู่ ตองหลบทำไมตอง ถ้ากินนี่แหละสวยสุดแล้วเนี่ย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้มีแต่คน เอฟ ซี น้องตอง เอฟ ซี น้องตอง
ครัวอินดี้ต้อง
น้องตองสวยขึ้น
เมนูก๋วยเตี๋ยว
พักก่อน
ทำแบบว่า แบบ
อย่าอย่าพูดถึงครัวอินดี้เจ๊งเจ๊ง เออเปล่าเปล่าพูดเล่นไม่ไม่เจ๊งไม่เจ๊งเดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆเนาะช่วงนี้มันมีงานแต่เฉยๆเนาะ ช่วงนี้มีงานแต่เฉยๆครัวอินดี้ก็เลยเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
ทำกินทั้งวงอ่ะ
อืม จริงๆวันนี้ว่าจะทำเลยแต่ว่าง่วงนอน
ลดค่าตัวเอา
นอนดีกว่า น้องจิ๋วได้อะไรกินลูก
แดง
น้ำแดงครับผม แก้มได้อะไรกิน
ลำไย
ลำอ้าวอ้าวมึงว่าใคร มึงว่าใคร ได้อะไรนะพูดใหม่ดิ
น้ำลำไย
อ๋อน้ำใหญ่นึกนึกว่าว่าเราลำไยแม่ เกือบมีเรื่องแล้ว อ่าเนี่ยฝั่งนี้ซุปตาน้องน้องซุปตาได้อะไรกินครับ
ได้น้ำลำไยค่ะ
น้ำอ้าวอ้าว ส่วนคนนี้ได้ของเมื่อเช้านะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ของอะไรร้านเลขเจ็ดมาลูก
กระบับไก่
อะไรนะ
ร้านตรงตลาดอะค่ะที่จริงๆพ่อซื้อมาให้เมื่อคืนไม่รู้บูดยังแต่ก็กินไหม
กินไปเถอะหนูหนูก็หนูก็ถนัดของพวกนี้อยู่แล้วลูก ของบูดบูดเน่าๆเนี่ย นี่นี่ครับผม good idea good idea ได้ช้อนพิเศษครับ
ช้อนจม
อ๋อถ้าช้อนมันจมแล้ววิธีการทำให้ให้ช้อนที่จมกินได้นี่ครับ
วันนี้กล้ามนิ้วต้อง
ยิ่งกว่าช้อนต้องทรงผม
เออ ซดซดโจซดหุบหุบดังๆอ่ะอีหละหุบดังๆฟูดฟูดเลย
ช้อนเข้าไปในคอนี่ค่ะ
เฮ้ยมีน้ำกินป่าวะ
โอ้ยนี่
เนี่ยค่ะ
เออ หืม มาจากไหนเนี่ย
โอ๊ตเอามาให้
เลย
หยิบแก้ว
โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรา กลับกันก่อนดีกว่า
ครับ
อ่ากลับกันก่อนอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็กลับ
กลับก่อนเดี๋ยวหมูไม่สุก
อิ่มแล้วอยู่ไหม
ไอโอ โอ
อ้าวอย่าอย่าเพิ่งรีบกลับมาท่าน
มีของแจกครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมอน
ไม่เอา
นะครับ
ไม่ไม่อยากเบียดกับคนนะเสี่ยงเพราะว่าเราต้องออกอีกหลายงาน
ถุงยังชีพ มีข้าวมีน้ำมัน
เราไม่สามารถกักตัวได้ได้นานเนาะ
ปลากระป๋อง อะไรหลายๆอย่างนะครับ
นะเพื่อลดความเสี่ยงนะครับนะจริงๆมีมีแจกทานมีแจกอ่าถุงยางชีพอยู่แต่ว่า
เจ้าภาพแจก
เราเราเลี่ยง
เท้าก็
เราเลี่ยงไม่ไม่เบียดเสียดกับคนดีกว่านะครับอันอันตรายช่วงนี้
ไป แบงค์พันนี่ก็แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแจกนั้นเลย
ไปจะไปแล้วเด้อ
แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยนะครับ นะครับ แล้วก็
ครับผมเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนครับ
ตอนนี้แม่ครัวทีมงานความอร่อยของเราก็
ครูคะอันนี้ไว้ไหนคะ
ไว้บนหัว
เตรียมอาหารไว้เรียบ
เอาแล้วแต่แก้มนี่แก้มจะไว้ไหนอะ ล็อกล็อกก่อนล็อกกล่องก่อนล็อกกล่องแล้วไปฝากช้าง พูดกับช้างเพราะๆช้างขาฝากหน่อยค่ะ
ช้างช้างช้าง
หญิงหญิงกินยังไม่หมดสักทีหญิงกินตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วกินตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเนี่ย
เต็มอ่ะ
เล็มเออ
แดง
พูดกับช้างเพราะ
นะครับนะครับเชิญเลยนะครับนะครับ
เด็กการหาย
ตาม ตามสบายเลยนะครับผมนะครับ
ช้างช้างช้าง
ไม่ว่าจะเป็นด้านในครัวก็ดี
ไม่ครูครูเก็บไว้ครูเก็บไว้ ข้างล่างปะ
ด้าน
อะไร
หาดิหาดิ
ก็ดีนะครับผมนะครับ
อยู่ข้างหลังอ่ะข้างหลัง
นะครับวันนี้
เอ้ยไม่บอกไม่บอกเอ้ยเอ้ยโอ้โหหาเอาหาเอา
ทางมาตรฐาน
เอ้าสวัสดีครับเป็นไงบ้านน้ำท่วม
ขอกราบ
เกือบ
อภัยไว้ที่ด้วยนะครับผมนะครับ
ฮะ ต้องเอาคนไปช่วยวิทย์ไหม
เพราะว่าวันนี้มาช่วยกันหลายทางนะครับหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็น มูล
ท้องแข่งกับเมีย
ศาสนิกชนก็ดี
อ่าไปแล้วเด้อ